นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณ
สิทธิยา สัพพโรคาวินาสายาปริตังพลูทะมังคะลัง สมันตาจักวาเรสุอัตรางาจารตุเดวตา สัทธัมมังมุนิรายัสสะสุนันตุสกโมขดัง สักขีกาเมจารูเปสิริสิขารตะเนจันตลิเควิมาเน ดีเปรัตเทจคาเมตรุวนังกหาเนเยหวัตุมมิเขเต ภูมาจายันตุเดวาชลทลวิสเมยคากันทบนากา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจานังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภดันตา สงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ อิทังเมธานัง มาตาปิตุอาทีนัง ญาตกานัง กาลกตานัง สังวัตตตุ ไมหัง มาตาปิตาทโย อิมัสสะทานัสสะ ปัตติง ละพันตุ มามะเจตสา อันว่าผลทานของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ ขอจงเป็นไป เพื่อญาติทั้งหลาย มีบิดามารดา บุตรภรรยาสามีเป็นต้น ที่ละโลกนี้ไปแล้ว ยังปรโลกเบื้องหน้า ขอจงได้รับส่วนบุญแห่งทานนี้ และได้อนุโมทนาในส่วนแห่งบุญ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด
ปฏิ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโส ติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโย สุขี ที ฆายุโก ภวะ อภิวันทนาสี ลิสนิ จังวุธามจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง ทะโก ธนวัฏโกสิริวัฏโก ยาสวัฏโก ภลวัฏโก วันนาวัฏโก สุขวัฏโก โห ตุสัพพทาทุกขโรคภัย เว ราโส กาส ตุจุปัฏฐวัง ตรายาปิวินาศสันตุจเตชะสาชยสิทธิทานังลาภังสุทิภะคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน จะโภคังวุธิจยสวาสตวัส จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตมวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเว นัสส สุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง
เก่าและลูกเรียน
เทวตาสัพพสัมมา นุภาเวนัส สุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนัสทาสุทิภ วันตุเต
เก่าลุง
ดึง
กราบ
ดึง
กราบ
เหมือนกัน แล้วก็ต้อง
ได้ ได้ก็ฝากฝากนะ
นั่งลงลูกนั่งลงเอาน้ำมันต์น้ำมันต์
กินแล้วซื้อน้ำมันเหยียบเขาที่ถึงมันไม่ออกกินเขาที่ถึง เนี่ยจะนั่น
ต้นไม้นี่ไกล
ยกยกขันออกไปเพื่อนยกขันออกไป นี่
โอมโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชัย โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเก สีเสปทวิโภคะเร อภิเสเกสาภพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนาคตังสุมังคลังสุปภาตังสุหวนิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระ จาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมัง นิธิเตปทากินาปทากินานิกตวานาลพันตเท ปทากิเน.